สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง LasNoChes Studio นะครับผมในวันนี้นะเราจะมาทำคลิปสรุปเนื้อหานะครับเฉพาะตอนนะฮะก็คือเป็นตอนที่เราจะมาสรุปเกี่ยวกับเรื่อง Ben เทนนะครับ vs Aggregor นั่นเองนะครับผมตัวร้ายในจักรวาลของ Ben เทนนะครับซึ่งบอกเลยนะผมว่าตัวร้ายตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวร้ายอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากเลยนะฮะเราเลยอยากจะสรุปเฉพาะตอนนะผมก็คือตัดมาเฉพาะส่วนที่เป็นปะทะ Aggregor เท่านั้นนะฮะมาดูกันว่าระหว่างเบนและ Aggregor นะผลสรุปจะเป็นยังไงนะครับและก่อนที่จะไปรับชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆถ้าผมอยากให้ทำคลิปอะไรก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะฮะโอเคแล้วพร้อมแล้วไปรับชมเลยครับผมเปิดภาค Ultimate Alien มานะเบนนะก็ได้ถูกเผยความลับนะฮะว่าเขานะมีนาฬิกา Omnitrix นะผมและสามารถแปลงเป็นเอเลี่ยนได้ซึ่งก็ทำเอาเบนและเพื่อนๆนะผมตกใจยกใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับและจากนั้นนะเบนก็กลายเป็นบุคคลมีชื่อเสียงนะผมมีนักข่าวมาตามสัมภาษณ์หน้าบ้านด้วยนะฮะแต่ว่าในที่สุดนะเบนก็รู้ตัวจริงนะของคนที่ปล่อยข่าวว่าเบนเป็นเอเลี่ยนนะผมซึ่งเบนและเพื่อนๆนะก็ได้ไปเยี่ยมเด็กหนุ่มคนนั้นนะฮะปรากฏว่าคนที่ปล่อยข่าวนะครับเป็นแค่เด็กหนุ่มวัยประถมนะครับผมซึ่งก็เอาเบนนะครับโกรธไม่ลงกันเลยทีเดียวโดยเด็กหนุ่มคนนี้นะครับมีชื่อว่าจิมมี่นะครับผมจิมมี่นะครับมีนิสัยนะครับในการชอบดูเบนเนี่ยผมแล้วก็ติดตามเบนมาโดยตลอดนะครับเขาบอกนะครับว่าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเบนเทนนิสันเลยนะครับและจิมมี่นะก็ชอบแฮ็กไปยังสถานที่ต่างๆนะเพื่อไปเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ถ่ายตอนเบนแปลงร่างไว้ด้วยนะครับผมเหมือนกับว่าเอามาสะสมนะเพราะว่าเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับแต่ว่ามีอยู่คลิปคลิปหนึ่งนะที่จิมมี่แฮ็กมาได้นะแต่ปรากฏว่าเอเลี่ยนตัวนี้นะไม่ใช่เบนนะครับและเหมือนไอเอเลี่ยนตัวนี้นะครับจะวางแผนอะไรบางอย่างไว้ด้วยนะครับผมเบนและเพื่อนๆนะครับจึงได้ขึ้นยานลาสปาเกตนะครับผมแล้วก็ไปตามหาเอเลี่ยนตัวนี้นะครับแต่ว่าในระหว่างทางนะเบนได้ถูกทหารอากาศนะครับขับเครื่องบินไล่ยิงนะครับผมและเบนก็แปลงร่างเป็นเจ็ตเลแล้วก็ไปคุยเจรจานะแต่ปรากฏว่าไอ้ทหารพวกนี้นะเป็นคนของนาซานะครับจะทำให้เบนนะถูกขังคุกเลยทีเดียวและจากนั้นนะครับผู้พันโลซัมนะผมก็ได้มาปล่อยตัวเบนนะฮะแล้วมาขอร้องความช่วยเหลือให้เบนช่วยนะครับผมผู้พันโลซัมนะได้ขอให้เบนนะช่วยจับขโมยนะครับเพราะว่าในหลายคืนที่ผ่านมานะมีเอเลี่ยนนะผมเข้ามาขโมยสิ่งของที่อยู่ในสถานีนาซาแห่งนี้นะขโมยไปเยอะมากจนทำให้จรวดของนาซานะไม่สามารถขึ้นไปบินในอวกาศได้นะผมผู้พันโลซัมจึงได้มอบหมายให้เบนและเพื่อนๆนะคอยจับตาดูคนที่มาขโมยนะฮะและในที่สุดนะครับเบนและเพื่อนๆก็ได้พบกับเอเลี่ยนหัวขโมยตัวนี้นะครับซึ่งก็เป็นตัวเดียวกันกับที่อยู่ในวิดีโอของจิมมี่นะครับผมแต่ว่าเบนและเพื่อนๆนะครับโดนเล่นงานซะยับเลยนะครับแล้วมันก็ขโมยของไปได้นะครับและต่อมานะครับเกวนนะครับผมจึงได้ใช้พลังของตัวเองนะครับนำพาเควินแล้วก็เบนนะครับไปยังหาเอเลี่ยนตัวนี้นะครับซึ่งรังของมันนะครับที่ใช้ประกอบยานอยู่นะครับอยู่ใต้น้ำทะเลเลยนะครับเบนก็เลยใช้พลังของตัวเองนะพาเบนแล้วก็เควินนะไปยังใต้ทะเลเลยนั่นเองและเมื่อเกวนและเพื่อนๆมาถึงนะครับก็ได้พบกับเอเลี่ยนตัวนี้นะครับจากนั้นพวกเขาก็ได้ต่อสู้กันนะครับซึ่งตอนแรกนะครับเหมือนกับเบนจะสู้ไม่ได้นะผมแต่เบนได้แปลงร่างเป็น Ultimate Spider Monkey นะครับจนในที่สุดก็สามารถจับตัวเอเลี่ยนตัวนี้ไว้ได้นะครับและจากนั้นเบนและเอเลี่ยนตัวนี้ก็ได้คุยกันนะครับผมซึ่งเอเลี่ยนตัวนี้นะมีชื่อว่าไบวาวอนนะครับไบวาวอนได้บอกนะผมว่าพวกเขานะแล้วก็เพื่อนๆอีกสี่คนนะผมถูกจับตัวมานะครับโดยคนจับตัวนะครับมีชื่อว่าแอคเกกอร์นะครับผมแต่ว่าพวกเขาได้หนีออกมาได้นะครับแต่ว่ายานของพวกเขานะได้มาตกยังโลกของเบนนั่นเองและเพื่อนๆแล้วก็ตัวเขานะก็ต่างแยกกันไปนะครับเบนจึงได้บอกนะว่าเดี๋ยวเขาจะตามหาเพื่อนๆให้นะผมแล้วก็ส่งทุกคนกลับบ้านเลยนะครับและจากนั้นเบนก็ได้ส่งมอบไบวาวอนให้กับช่างประปานะครับแต่ปรากฏว่าคนที่มารับไบวาวอนไปนะไม่ใช่ช่างประปานะเป็นไอเอ็กเกกอร์นั่นเองมันตัดหน้าชิงตัวไบวาวอนไปก่อนนะฮะ และต่อมานะเบนก็ได้รับแจ้งข่าวนะว่ามีเอเลี่ยนตัวหนึ่งนะกำลังทำลายเมืองอยู่นะครับซึ่งพอเบนและพรรคพวกไปดูนะครับก็ได้พบกับเอเลี่ยนรูปร่างเหมือนเต่านะฮะที่กำลังทำลายเมืองอยู่นั่นเองหลังจากนั้นพรรคพวกของเบนนะครับก็ได้สู้กับเจ้าเต่าตัวนี้นะฮะแต่ว่าเหมือนสู้ไปสู้มานะครับเจ้าเต่าตัวนี้อยากจะบอกอะไรแก่เบนนะฮะเควินจึงได้ใช้ตาช่างประปานะครับในการแปลภาษาของเจ้าเต่านะฮะจนในที่สุดก็ได้รู้นะครับว่าเจ้าเต่านี้นะครับชื่อกาลาปากัสนะฮะโดยกาลาปากัสนะเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนหลบหนีนะครับที่หลบหนีมาจากแอคเกกอร์นั่นเองและกาลาปากัสนะครับก็ได้เล่าเรื่องราวของเขาแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่ถูกแอคเกกอร์จับตัวไปนะครับผมซึ่งพอเล่าเสร็จนะครับเบนก็ได้เรียกช่างประปานะครับแล้วก็มารับตัวกาลาปากัสกลับดาวไปนะครับแต่ว่าไอ้ช่างประปาที่มารับตัวกาลาปากัสกลับดาวไปนะปรากฏว่าเป็นแอคเกกอร์ปลอมตัวมานะครับซึ่งก็ทำให้กาลาปากัสนะครับถูกแอคเกกอร์จับตัวไปอีกรอบนะครับผมและต่อมานะเควินก็ได้รับข่าวนะว่าถ้าเกิดใครเปิดตู้เซฟได้นะผมจะได้รับเงินล้านนะครับซึ่งเควินนะครับก็แวะมาเปิดตู้เซฟอันนี้นะเพราะเควินนะมีคริปโตไนท์อยู่นะครับผมซึ่งคริปโตไนท์นะครับก็เป็นเหมือนเพชรของไดมอนด์เฮดนะครับเรียกได้ว่ามีความแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลเลยก็ว่าได้นะครับผมและพอเควินมาถึงนะครับสัญญาณช่างประปาก็ได้เตือนนะผมบอกว่าไอ้สิ่งที่อยู่ข้างในตู้เซฟนี้นะครับมีความอันตรายมากเลยนะครับเควินจึงได้ไม่ยอมเปิดนะครับผมแต่ว่าในขณะนั้นนะก็ได้มีนักเปิดตู้เซฟคนอื่นนะครับขโมยเพชรคริปโตไนท์ของเควินไปนะครับแต่ว่าเควินได้หนีออกมาได้นะครับผมและเควินก็มาเล่าให้เบนแล้วก็เกวนฟังนะครับจากนั้นเบนก็ได้รู้นะครับว่าไอ้สิ่งที่อยู่ในตู้เซฟนี้นะครับก็คือเอเลี่ยนหลบหนีแอคเกกอร์นะครับที่มีชื่อว่าแพนดอร์นะครับผมซึ่งพอเบนและพรรคพวกได้ฟังเรื่องราวของเควินนะครับเบนและเกวนแล้วก็พรรคพวกนะครับผมก็ได้ไปเอาคริปโตไนท์คืนและพอมาถึงนะครับเควินก็สามารถเอาคริปโตไนท์คืนได้นะครับและเควินก็ได้ใช้พลังของตัวเองนะครับซึมซับพลังของคริปโตไนท์มานะครับและในขณะที่กำลังต่อสู้นะเควินก็พลาดนะผมไปเปิดตู้เซฟมานะครับทำให้แพนดอร์นะครับเอเลี่ยนที่อยู่ข้างในตู้เซฟนี้นะครับออกมาได้นั่นเองและจากนั้นนะครับเบนและเพื่อนๆนะผมก็ต้องช่วยกันนะครับเอาแพนดอร์กลับเข้าไปในเกาะอีกครั้งนะครับแล้วก็เป็นเบนและก็เควินนะผมช่วยกันนะครับจนในที่สุดก็สามารถเอาแพนดอร์นะครับกลับเข้าไปในเกาะอีกครั้งได้และหลังจากนั้นนะครับเบนก็เรียกช่างประปานะครับผมมารับตัวแพนดอร์กลับไปนะครับแต่ก็เช่นเคยนะครับในระหว่างเดินทางกลับนะช่างประปาก็ถูกยานของแอคเกกอร์โจมตีนะครับผมแล้วก็ถูกดูดเข้าไปทั้งยานเลยนั่นเองแล้วปรากฏว่าไอ้แพนดอร์นะครับก็ถูกแอคเกกอร์จับตัวไว้อีกครั้งนะครับและต่อมานะครับอาจิก็ได้หลอกใช้เอเลี่ยนหลบหนีนะครับที่ชื่อว่าแอนเดรียนะครับผมหลอกใช้ให้แอนเดรียมาเป็นลูกน้องนะครับแล้วก็ขู่อัศวินอมตะนะครับผมว่าถ้าเกิดไม่ทำตามนะปราสาทมันจะโดนแอนเดียถล่มนะครับผมซึ่งแอนเดียก็ได้ถล่มปราสาทของอัศวินอมตะไปหลายปราสาทเลยนะครับและตัดมาที่เบนนะครับในขณะที่เบนนะครับกำลังแจกลายเซ็นของตัวเองอยู่นั้นนะก็ได้พบกับอัศวินอมตะนะครับซึ่งอัศวินอมตะนะครับตกต่ำถึงก็ต้องมาขโมยน้ำปั่นเลยนะครับจากนั้นเบนจึงสงสัยนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับอัศวินอมตะนะครับเบนจึงได้มาปรึกษาจิมมี่นะครับผมให้จิมมี่นะครับ search ข้อมูลเกี่ยวกับอัศวินอมตะนะครับจนในที่สุดนะครับจิมมี่ก็ได้เจอคลิปวิดีโอนะครับผมที่เป็นอัศวินอมตะนะกำลังถูกใครก็ไม่รู้นะครับลอบโจมตีนะครับผมและจากนั้นนะครับเบนและพรรคพวกนะผมก็ได้บุกมายังปราสาทของอัศวินอมตะนะครับแล้วก็ได้พบกับอาจิกนะครับผมซึ่งอาจิกนะครับมีสภาพเหมือนเป็นราชาของกลุ่มอัศวินอมตะเลยนะครับซึ่งเบนและพรรคพวกนะครับคิดจะมาทำร้ายอาจิกนะแต่ปรากฏว่าแอนเดียนะครับเข้ามาขวางไว้นะครับพวกเบนจึงไม่สามารถทำอะไรอาจิกได้นะครับผมแต่ว่าทันใดนั้นนะครับเซอร์ดาโกเนตนะครับผมหัวหน้าของเหล่าอัศวินอมตะนะครับก็ได้ปรากฏตัวนะครับจนทำให้กลุ่มอัศวินอมตะนะครับหันมาโจมตีทางฝั่งของอาจิกแล้วก็เบนนะครับผมซึ่งในตอนนั้นนะครับอาจิกก็หน้าไหว้หลังหลอกนะครับผมบอกว่าเบนเนี่ยเป็นคนจับตัวเข้ามานะครับและจากนั้นนะครับอาจิกก็ได้พ่นยาสลบของตัวเองนะครับใส่แอนเดียแล้วก็พวกของเบนนั่นเอง และอาจิกแล้วก็พวกของเบนนะก็ถูกจับขังไว้ในคุกนะครับผมแต่ว่าอัศวินอมตะนะครับมีแผนที่จะประหารแอนเดรียนะครับเพราะคิดว่าเอเลี่ยนนะไม่สมควรจะอยู่บนโลกนี้นะครับและเบนและพรรคพวกนะผมก็ได้เข้ามาขัดขวางการพิพากษาแอนเดรียนะครับซึ่งในขณะที่อัศวินอมตะกำลังเสียเปรียบอยู่นะครับเซอร์ดากอนเนตนะครับผมก็ได้ใช้ปืนใหญ่ทำลายตัวเองนะครับที่จะทำลายทั้งปราสาทนะครับผมแล้วก็รัศมีห้าไมล์ต่อจากนี้เลยนะครับซึ่งอาจิกก็ได้เสนอนะให้แอนเดียนะผมก่อระเบิดนี้ไว้นะครับแล้วก็ให้ระเบิดไปพร้อมกันนะครับเพราะว่าแอนเดียนะครับผมสามารถต้านพลังระเบิดได้และจะทำให้ระเบิดนะครับรัศมีแคบลงนะครับผมแอนเดียจึงได้ก่อระเบิดนะครับแล้วก็ระเบิดไปพร้อมกับปราสาทนี้นะครับและหลังจากการระเบิดนะครับเบนและก็พรรคพวกนะผมก็คิดว่าแอนเดียได้ตายไปแล้วนะครับแต่จริงแอนเดียยังไม่ตายนะครับและคนที่มารับแอนเดียไปก็คือแอคเกกอร์นั่นเองและต่อมานะครับเอเลี่ยนหลบหนีตัวสุดท้ายนะครับที่ชื่อว่าแรดนะฮะก็ได้มาโจมตีเบนนะครับผมซึ่งเบนนะครับก็แปลงร่างเป็นเอเลี่ยนนะผมแล้วเข้าต่อสู้กับแรดนะฮะแล้วก็เป็นแรดนะครับที่พลาดท่านะผมเบนก็ได้จับตัวแรดไปได้นะครับและในขณะที่เบนกำลังสอบสวนแรดอยู่นั้นนะครับแรดก็ได้เข้าไปสิงในอัลติเมทิกนะครับจึงทำให้เบนนะสามารถแปลงร่างเป็นแรดได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับและจากนั้นนะครับแอคเกกอร์นะครับก็ได้บุกมาพอดีนะครับผมและเบนก็แปลงร่างเป็นแรดนะครับผมแต่ว่าเบนที่แปลงร่างเป็นแรดนะครับก็ไม่สามารถสู้แอคเกกอร์ได้นะครับเกวนจึงได้ใช้พลังนะครับหลบหนีแอคเกกอร์มานะครับผมเควินจึงได้คิดวิธีนะครับในการ reboot อัลติเมทิกนะครับผมแต่ว่าแรดก็มาขัดขวางไว้นะครับเพราะว่าแรดนะครับไม่อยากให้อัลติเมทิก reboot นะฮะและในที่สุดนะครับเควินก็หาวิธีนะครับแยกเบนแล้วก็แรดออกจากกันได้นะครับผมแต่ว่าทันใดนั้นนะครับแอคเกกอร์ก็ได้โผล่มาอีกครั้งนะครับและคราวนี้นะครับเบนก็ได้แปลงร่างเป็นเบมสตอมนะครับผมแล้วก็เข้าต่อสู้กับแอคเกกอร์นะครับแต่ปรากฏว่าเบมสตอมนะสู้ไม่ได้เลยนะครับและแอคเกกอร์นะครับกำลังจะฆ่าเบนด้วยนะครับผมแต่ว่าในตอนนั้นนะแรดก็ได้มาช่วยไว้นะครับผมและแรดก็ใช้พลังของตัวเองนะครับระเบิดพลังของแอคเกกอร์นะครับผมจนทำให้ทั้งโกดังนะครับระเบิดเป็นจุนกันเลยทีเดียวแต่ว่าแอคเกกอร์นะครับก็หนีไปได้พร้อมกับพาตัวแรดไปด้วยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับแอคเกกอร์นะครับก็ดูดพลังของเอเลี่ยนทั้งห้าตัวเข้ามาไว้ในตัวเองนะผมจนกลายเป็นอัลติเมทแอคเกกอร์นะครับอัลติเมทแอคเกกอร์นะครับทรงพลังอย่างมากนะผมแม้แต่ฮิวแมกาซอร์ก็สู้ไม่ได้นะครับและจากนั้นนะครับแอสมัสก็โผล่มานะครับและแอสมัสก็ได้รู้นะผมความต้องการของแอคเกกอร์นะว่าแอคเกกอร์มันต้องการอะไรนะครับความต้องการของแอคเกกอร์นะคือการควบคุมขุมพลังที่เก่งที่สุดในจักรวาลนะครับก็คือพลังของเหล่าเอเลี่ยน เอ็กซ์ นั่นเองซึ่งการจะเดินทางไปที่นั่นนะครับแอคเกกอร์จำเป็นต้องมีแผนที่สี่อันนะครับที่ถูกพาราดอกนะผมแยกเป็นชิ้นส่วนไว้นะครับและแอคเกกอร์ก็ทำสำเร็จนะครับผมแอคเกกอร์นะสามารถรวบรวมแผนที่สี่ชิ้นได้นะครับสถานที่ที่เก็บพลังที่เก่งที่สุดในจักรวาลนะครับผมและเบนและพรรคพวกนะผมก็ตามไปขัดขวางนะครับด้วยยานลัสปาเกตนะครับผมและอยู่ดีๆนะเบนก็ได้พบกับตัวเองนะครับผมแต่ว่าเป็นในเวอร์ชันเด็กนะฮะเบนในเวอร์ชันเด็กนะจึงได้มาร่วมศึกในครั้งนี้ด้วยนะครับผมและพอมาถึงที่ที่มีขุมพลังอยู่นะครับแอคเกกอร์ก็ได้บุกมาโจมตีนะครับผมเบนตอนเด็กและเบนตอนโตนะก็ได้ช่วยกันนะผมแต่ในที่สุดก็สู้แอคเกกอร์ไม่ได้นะครับแม้แต่อัลติเมทสวมไฟเยอร์ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับผมเบนตอนเด็กจึงได้ปิ๊งไอเดียนะครับโดยการไปขอร้องให้เควินนะผมดูพลังจากออนิทิของเขานะครับเพื่อที่จะเอาพลังนั้นนะมาคว่ำแอคเกกอร์ได้นะครับผมแต่ปรากฏว่าเควินขอปฏิเสธนะเพราะเควินบอกนะว่าถ้าเกิดจะดูดพลังนะขอเล่นแบบขั้นเทพไปเลยนะครับและเควินก็ไปดูดพลังจากเบนตอนโตนะผมก็คือดูดพลังจากอัลติเมทิกนั่นเองจนทำให้เควินนะกลายเป็นอัลติเมทเควินนะครับผมเควินนะมีพลังทุกอย่างของเบนเลยนะครับจะทำให้เควินนะผมสามารถคว่ำแอคเกกอร์ลงได้และเควินนะผมยังดูดพลังของแอคเกกอร์กลับมาไว้ด้วยนะครับจนทำให้แอคเกกอร์นะกลับกลายเป็นร่างคนปกตินะครับแล้วก็เหมือนจะไร้พลังแล้วนะครับผมและจากนั้นนะเควินก็ได้บินหนีไปนะครับ และต่อมานะเบนก็ได้ปรึกษากับปู่แม็กนะเพื่อที่จะหาวิธีนะครับผมในการหยุดเควินนะครับเบนจึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากคูเปอร์นะครับซึ่งคูเปอร์ก็โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับและเกวนนะก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากดาร์คสตาร์นะครับผมและจากนั้นนะเกวนได้ล่อเควินนะผมมายังฐานทัพของทหารเก่านะครับเพื่อที่จะให้คูเปอร์นะผมดูดพลังของเควินออกมาจากที่นี่นะครับและจากนั้นเบนก็แปลงร่างเป็นเอ็กโคนะผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นร่างอัลติเมทนะฮะอัลติเมทเอ็กโคนะมีพลังนะผมจนสามารถทำให้เควินนะสลบไปได้และจากนั้นเบนและพรรคพวกนะก็ได้เริ่มแผนนะผมในการดูดพลังของเควินออกมานะครับจนทำให้พลังทั้งหมดนะผมกลับไปอยู่ที่เดิมของมันนะฮะรวมถึงพลังของแอคเกกอร์ที่ดูดมาด้วยนะครับและจากนั้นเควินก็กลายเป็นคนปกตินะครับผมและเหล่าเอเลี่ยนหลบหนีทั้งห้าตัวนะครับก็ออกมาอย่างปลอดภัยนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปสรุปเนื้อหาการต่อสู้ของเบนและก็แอคเกกอร์นะฮะก็บอกเลยว่าตัวร้ายตัวนี้เนี่ยถึงจะเป็นตัวร้ายที่ค่อนข้างโกงและก็เกรียนนะครับแต่ผมว่าแอคเกกอร์นี่มันก็มีความเท่เหมือนกันนะยิ่งตอนรวมร่างห้าเอเลี่ยนนั่นก็โคตรเท่เลยนะครับและก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะผมเดี๋ยวผมทำคลิปอะไรฝากไว้ใต้คอมเมนต์เลยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ